นี่ นี่เลย โอ้โห จานน้อยซะเมื่อไหร่ สวัสดีจ้า เช้าวันนี้นะคะ อาหารจานด่วนเนาะ จานเดียว ง่ายๆนะคะ ไข่เจียวหมูสับ อืม หิวหิวยามเช้านะคะ อาหารลูกชาย เขาเรียกว่าเบอร์เกอร์กิฟต์เนาะ จะมีชีสอยู่ข้างในนะคะ เป็นไก่เนาะ ไก่เบอร์เกอร์ ลูกชายก็จะเอามากินกับข้าวนะคะ อืม ร้อนหรือยังเอ่ย นี่จัดจานไว้ละ ง่ายๆเลยนะคะ น้ำพริกน้ำปลา อ่า เดี๋ยวดูอาหารเช้ายายจ๋าวันนี้นะคะ อืม ได้แล้วได้แล้ว ได้น้ำพริกมะนาว <laughs> เช้านะดูจานจัมโบ้ ตักข้าวเลยจ้า รอไข่สุกเนาะ เมนูด่วนอย่าให้รอนานนะคะ ตื่นมาหิวแล้ว วันนี้ตื่นสายตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วเนาะ อืม เอาเยอะๆเลยนะคะ อาหารเช้ากินได้เต็มที่ไม่กลัวอ้วนนะคะ <laughs> เย็นก็กินที่เหมือน อ่า ตอนเย็นก็กินเต็มที่เหมือนกันนะคะ ตักข้าวรอแล้ว ตักข้าวรอแล้ว อืม ของลูกชายก็ตักข้าวรอเหมือนกันนะคะ อืม หอมแล้วหอมแล้ว คิดถึงเตาแก๊สเป็นเตาแก๊สถ่านเตาบ้านเราเนาะ เตาที่นี่ก็แค่นี้มันเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ถึงจะเปิดน้ำมันร้อนขนาดไหนมันก็ จะไม่ค่อยเหมือนเตาแก๊สอะทอดไข่นะคะ เนาะ อืม เมนูเรียบเร่ง <laughs> แต่ว่าอร่อยนะคะ แค่ไข่เจียวร้อนๆนี่ก็อร่อยแล้วพูดถึงเนาะ แล้วก็ซอสเขาเรียกว่าซอสราชาบ้านเราเนาะ ไม่มีอ่ะที่เนี่ย อืม ไม่ได้ไปร้านไทยซื้อมาไว้นะคะ นี่ ส่วนมากก็จะกินกับน้ำพริกน้ำปลา ก็แซ่บแล้วนะคะ อาหารจานเด็ดจานเดียว แซ่บๆจริงๆต้องรอรอบบ่ายนะคะ รอบเช้านี่ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟผ่านเนี่ยนะพี่น้องจ๋า เชื่อเลยนะคะ อืมเหลืองแล้วเหมือนกันนะคะของคุณลูกชาย ครัวต่างแดนเนาะมีอะไรก็กินนะคะตอนนี้ไม่ได้ไปร้านเอเชียเลย ไม่ได้ไปหามะเขือกินเลยนะคะอาหารไทยเรามะละกอ ตอนนี้ก็กินแต่ตำแตงตำถั่วไปอย่างนั้นเลยเนาะ เพราะว่า ขี้เกียจขึ้นรถเมล์แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาให้ปิดหน้ากากเนาะแล้วก็ ก็เลยเอออยู่ในบ้านนี่แหละไม่ต้องใช้ตังค์ดี <laughs> ออกบ้านก็เสียเงินเนาะ จริงๆ สามสี่เดือนมานี่จ๋าไม่ได้ช็อปเลยนะคะ อืม ได้อย่างเสียอย่างนะคะประหยัดเงินขึ้นเยอะถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ในมุมมองหนึ่งนะคะอืม ไก่ลูกชายก็ได้แล้วอันนี้ข้าวคุณลูกฝรั่งนะคะ นี่กินเยอะนะลูกชายเป็นคน กินข้าวเก่งนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านเขาไม่กินอาหารฝรั่งเลยเพราะเป็นตามแม่ด้วยแหละ <laughs> แต่ถ้า ไปโรงเรียนนะคะได้แล้วชีสเบอร์เกอร์หั่นใส่ข้าวเลย หั่นเลยนะคะมักซิมครับ เดี๋ยวอีทนะครับแล้วเขาจะมีหอมมันเนี่ยมันจะเป็นแฮมชีสอ่าอยู่ข้างในเนาะ นี่ อันนี้เมนู ลูกชายนะคะง่ายๆเลย อืมเห็นไหมชีสเขาก็จะออกมานะคะ อร่อยภาษาเด็กๆเนาะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไข่ราดข้าวเลยนะคะ อืม หมดด้านไหนอ่ะ อ่ะด้านนี้ด้านนี้นะคะ นี่ ในนี้เลยโอ้โห จานน้อยซะเมื่อไหร่ <laughs> เบิ่งนะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้า มามาแซ่บๆด้วยกันนะคะจานนี้จัดให้ทุกๆคนนะคะ อืมแล้วก็ ของแซ่บต้องมีเสริม น้ำพริกน้ำปลา อืมได้แล้วจ้ามากินกันนะคะ